ครับเข้าหมายแล้วเข้าหมายแล้วหมายสวยหมายสวยนะรูป สุดยอดอะ น้ำตื้นๆงี้โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูกันจะได้ตัวไหม
เท็กซัสเท็กซัส
เท็กซัสยิกยิก อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อย มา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 
ไอ้
มาอีกหนึ่งแล้ว
เฮ้ยมอบรางวัลกันกลางน้ำแล้วเว้ย
นู่นนู่นอยู่ใต้เบาะเนี่ยเพิ่งยัดเก็บเข้าไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเดินไปเอาก่อน ลองเลยเดี๋ยวได้ตัวได้ตัวเหยื่อนี้ อ่ะ
ส้นตีนครับส้นตีน
โอเค
เดี๋ยวจะมาลองกบส้นตีนกันนะครับว่าได้ผลไหม
มืดมากเลยพี่
มันตอน
ร้อยครับเรียบร้อย
ดูไซส์ดูไซส์เอาช่วยช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย gripper เนี่ย
สวยสวย
ให้สวยด้วย
อ๋อ
ง่า ตัวแรกตัวแรก
อันนี้สายเขียวผอมไปหน่อย
สายเขียว
สายเขียวสายเขียว
หัว 2 โลตัว2ขีด กำลังดังหัว2โลตัว2ขีด
สายเขียวด้วยเดฟเขาเรียกเดฟเดฟ
เดฟ <laughs>
ก็ถึงว่าอยู่
อ้าวแสดงว่ากบมันกินครับ
กินครับลากช้า
จัดกบเลยครับ
ช่อนเดฟช่อนเดฟ
เอาเยอะมาเยอะมาเยอะมา
ถ้ารุ่นนี้จะกิโลเนี่ย
เสียงเลยนะรอบนี้มีเสียงด้วย
โอ้โห โอ้ยลอกลั่นลอกลั่นลอกลั่น โอ้โห โอ้โหตายเอานึกเอา ไม่ต่ำกว่า4 โลครับตัวนี้ครับ โอ้สู้สู้เอาปลาวิ่งเข้าต่อ
ได้ยินเป็นกิโลเสียงหลอกดูมือสั่นด้วย
สั่นหน่อยสั่นหน่อยสั่นหน่อยโอ้โหสั่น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 สู้สู้ นี่ไม่ต่ำกว่า4 กิโลเป็นอย่างต่ำนะกระเบนลาหู
เสาร์อาทิตย์คนล่ากระสือเยอะ
กระสือนี่มันถือว่าเป็นการตกปลาไหม
ก็ ยังไงอะพี่ มันเหมือนไม่ได้ตกสนุกอะ
มันกินไม่มันอ่ะมันไม่ตั้งแรงเหมือนในพวกไอ้กระท่อ
เหมือนตกแบบ ต้องเอาตัวอย่างเดียวอะ